สวัสดีครับพบกับผมงานช่างใครก็ทำได้ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสาธิตการถ่ายน้ำมันเครื่องของรถเก๋ง Honda City ปี 2017 นะครับนี่นะครับหน้าตาของอะไรหรือว่าน้ำมันเครื่องที่ผมได้ซื้อไว้นะครับก่อนที่จะไปรับชมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ก็นี่นะครับเป็นหน้าตาของ กรองน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูกรองน้ำมันเครื่องนะครับนี่เป็นของ Honda แท้นะครับ เบิกมาจากศูนย์นะครับแล้วก็ทำการเบิกแหวน ตัวนี้นะครับเป็นแหวน ตัวถ่ายน้ำมันเครื่องข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ของ Honda นะครับ เบอร์ก็ 0W20 นะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับก็อุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างนะครับก็เป็น ประแจลูกบล็อกแบบนี้นะครับเบอร์ 19 นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการถ่ายกันเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นถาดรองน้ำมันเครื่องเก่านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างล่างนะครับข้างล่างรถนะครับ ก่อนที่จะถ่ายมันเครื่องกันนะครับจะทำการยกรถให้ลอยแบบนี้นะครับตั้งสามขาไว้แบบนี้เลยนะครับตั้งสองฝั่งนะครับให้ล้อลอยออกจากพื้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างใต้กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นกรองน้ำมันเครื่องของHonda City นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับจะเป็น ตัวหัวน็อตเบอร์ 17 นะครับ นี่นะครับจุดถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยถอดกรองนะครับถ้าเราถอดกรองเลยน้ำมันเครื่องจะไหลออกมาเลอะเทอะนะครับ ตัวใต้ท้องตรงนี้นะครับมันจะมีแผ่นปิดเป็นแผ่นพลาสติกอยู่นะครับให้เราแกะออกก่อนนะครับแกะแผ่นพลาสติกออกไปก่อนนะครับเราก็จะเห็นตัว ถ่ายน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราใช้ลูกบล็อกเบอร์ 17 นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เราขันลงล่างนะครับขันลงล่างแบบนี้นะครับ ขันเพราะว่าเกลียวมันคลายนะครับให้เราทำการคลายกับมือเลยนะครับ จากนั้นให้เอาถาดรองนะครับถาดรองแบบนี้นะครับรองไว้เลยนะครับ นี่นะครับ น้ำมันก็จะไหลออกมานะครับนี่จะเป็นหน้าตาของน็อตตัวถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวรอน้ำมันเครื่องไหลจนหมดนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการถอดกรองอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากน้ำมันเครื่องไหลหยดมาแบบนี้แล้วนะครับนี่นะครับสภาพของน้ำมันเครื่อง แล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมจะมาทำการถอดตัวกรองไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ นี่จะเป็นไส้กรองของน้ำมันเครื่อง Honda นะครับผมจะใช้ประแจแบบนี้นะครับถอดนะครับ แบบนี้เลยนะครับมันขัน คลายนะครับให้พอมันขยับนะครับ แล้วก็ ทำการหมุนกับมือออกได้เลยนะครับ เราจะมีน้ำมันเครื่องไหลออกมานะครับเดี๋ยวเราค่อยล้างทำความสะอาดกันทีหลังนะครับ ทุกครั้งที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับให้เราทำการเปลี่ยนกรองตัวนี้ไปด้วยเลยนะครับ นี่นะครับหน้าตาของกรองน้ำมันเครื่องนะครับ เวลาผมถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมจะเขียน วันที่ไว้ด้วยนะครับที่ตูดกรองน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ผมจะขีด mark ไว้ด้วยนะครับว่า ตัวกรองน้ำมันเครื่องมันเลื่อนหรือเปล่านะครับตัวนี้จะมีอยู่ที่แคลงด้วยนะครับ ก็นี่นะครับสภาพ ประมาณ6 เดือนนะครับที่ใช้มานะครับ หลังจากผมถอดกรองออกมาแล้วนะครับนี่นะครับกรองตัวใหม่ก็ผมจะเขียนวันที่ไว้นะครับ นี่เป็นน็อตตัวถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ถอดออกมาจากอ่างนะครับเป็นน็อตเบอร์17นะครับ ผมจะมาทำการเปลี่ยนแหวน ตัวนี้กันนะครับให้เปลี่ยนทุกครั้งเวลาเราถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อจะกัน ไม่ให้น้ำมันเครื่อง ซึมออกมานะครับนี้ให้เราเอาผ้าเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นผมจะทำการเปลี่ยนแหวน เป็นตัวนี้นะครับจะเป็นแหวนอลูมิเนียมนะครับ นี่นะครับ มันจะมีนะครับฝั่งที่เป็นมันๆแบบนี้นะครับแล้วก็ฝั่งที่เป็นเนื้อด้านๆนะครับ ให้เอาฝั่งที่เป็นมันๆแบบนี้ลงไปที่ตัวน็อตนี้นะครับแบบนี้นะครับ ก็ส่วนกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ให้เราเอาน้ำมันนะครับทาตรงที่โอลิงสักหน่อยนะครับเอาน้ำมันเครื่องที่เราซื้อมานั่นแหละครับทา ลงไปที่โอลิงนะครับเวลาเราขัน แกะแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมจะทำการเทน้ำมันเครื่องลงไปในกรองให้กรองมันเปียกสักนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็ทำการหมุนนะครับหมุน เพื่อจะให้กรองมันเปียกด้วยชุ่มด้วยน้ำมันเครื่องนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ก็พอนะครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำการ ปิดรูถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ใส่กรองกลับเข้าไปที่เดิมนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องกลับเข้าไปนะครับ หลังจากน้ำมันเครื่องออกหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องไปเปิดฝาด้านบนด้วยนะครับต้องไปเปิดฝาตัวเติมน้ำมันเครื่องด้วยนะครับจากนั้นผมจะมาทำการอุดรูน้ำมัน แบบนี้นะครับกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ตอนแรกให้เราขันกับมือให้สุดก่อนนะครับ เพื่อป้องกันการ ปีนเกลียวของน็อตนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการมาร์กน็อตน้ำมันเครื่องไว้นะครับ เพื่อที่จะดูว่ามันจะคลายหรือเปล่านะครับ มาร์กไว้แบบนี้เลยนะครับจุดสีเหลืองนะครับ หลังจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะมาทำการใส่ตัว กรองน้ำมันเครื่องนะครับ นี่นะครับให้ทาน้ำมันตรงที่โอลิงก่อนนะครับเพื่อป้องกันโอลิงขาดนะครับ ให้เราทำการขันเข้าไปกับมือก่อนนะครับ มันต้องลื่นนะครับเวลาเราขันเข้าไปนะครับมันต้องลื่นแบบนี้นะครับถ้าไม่ลื่นแสดงว่ามันปีนเกลียวนะครับ แล้วก็ผมจะใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ขันพอให้ขอบตรงนี้นะครับเรียบสนิทนะครับไม่ต้องขันแรงมากจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะแกะไม่ออกนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการมาร์ก ไว้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับสีขาวๆนะครับจะเห็นว่า mark ตรงรอยก่อนที่ผมแกะนะครับเดี๋ยวผมจะมา mark ให้มันตรงที่เดิมนะครับ นี่นะครับผมทำการ mark ไว้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปทำการเติมน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีฝาอยู่นะครับตรงนี้จะเป็นตัวเติมน้ำมันเครื่องนะครับเปิดออกมานะครับให้เราทำการเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ จากนั้นนะครับผมจะใช้กระป๋องตัดแบบนี้นะครับ สวมเข้าไปนะครับมันจะพอดีกันเลยนะครับ ก็ผมจะเอาผ้าคลุมไว้สักหน่อยนะครับ น้ำมันเครื่องที่ใช้นะครับมันจะมีอยู่4ลิตรนะครับตัวนี้รู้สึกจะใช้3ลิตร ครึ่งนะครับหรือว่า3ลิตรนิดๆนะครับ เราให้เราใส่ไว้แล้วก็เหลือไว้สักนิดนึงนะครับแล้วก็เรามาทำการวัดนะครับ ตรงนี้คือเหล็กวัดนะครับ เหล็กวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ให้เราถอดออกมาก่อนนะครับก่อนที่จะเติม ปริมาณของน้ำมันนะครับที่ ค่ามาตรฐานนะครับจะอยู่ระหว่างจุดกึ่งกลางนะครับ2จุดนี้นะครับ ไม่อยู่จุดกึ่งกลางนะครับให้เราทำการเติม ให้เหลือไปก่อนนะครับแล้วให้เราทำการวัดดูนะครับว่ามันตรงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการเติมตัวน้ำมันเครื่องใหม่กันลงไปเลยนะครับ เติมให้เหลือไว้สักนิดนะครับแล้วก็เราจะมาทำการเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับ เลยจุดกึ่งกลางมาเลยจุดแรกมานิดนึงนะครับให้เราทำการเติมอีกนะครับ เติมไปวัดไปนะครับ นี่นะครับอยู่จุดกึ่งกลางแล้วนะครับ <coughs> ถ้าอยู่ระดับนี้ก็โอเคแล้วนะครับ จากนั้นนะครับนี่นะครับมันจะเป็นตอนรถยังไม่ติดเครื่องนะครับแล้วก็รถยังลอยอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเอารถลงแล้วก็เช็คระดับน้ำมันเครื่องอีกหนึ่งครั้งนะครับว่า มันควรที่จะเติมเพิ่มอีกหรือว่าเติมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะเอาทำการเอารถลงนะครับแล้วก็ ลองเช็คอีกหนึ่งครั้งนะครับให้รถมันอยู่ในระดับราบกับพื้นนะครับตอนนี้หน้ามันกำลังเชิดอยู่นะครับรถเพราะว่าผมได้ทำการยกลอยขึ้นไว้นะครับ แต่ระดับน้ำมันเครื่องระดับนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมว่าถือว่าพอดีนะครับไม่ให้เลยจุดสี ไม่ให้เลยจุดบนขึ้นมานะครับเพราะว่าได้เหมือนกันครับแต่ว่ามันจะทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมจะลดลงแล้วก็ทำการเช็คน้ำมันอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากเราลดลงราบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเช็คน้ำมันเครื่องอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับจะสังเกตเห็นว่า มันเครื่องอยู่ในระดับ ปกตินะครับ เลยขึ้นมานิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ